นี่เลยครับ สดสดร้อนๆนะครับผม ก็ รถลูกค้ายางแตกนะครับ ก็ไม่รู้ว่ายังไงขับจนยางแตกแล้วก็ปล่อยมาได้ขนาดนี้ และที่สำคัญนะครับ ยกมาด้วยนะ โอ้โหนี่ คือจากดูจากสภาพยางเนี่ยครับหน้ายางไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำไม ยังไม่เปลี่ยนเนาะ แล้วก็จนให้มันเป็นจนถึงสภาพอย่างนี้นะครับ ก็จะเสีย 2-3 เท่าเลยนะครับ ก็คือทั้งค่ายางและค่าขนรถมาที่ศูนย์ด้วยนะครับโอ้โห อันนี้ต้อง บอกลูกค้าเลยนะครับว่า อยากจะให้ตรวจเช็คยางด้วยนะครับว่า สภาพไหนได้สภาพไหนไม่ได้นะครับ ถ้าตัดสินใจไม่ได้ยังไงก็ ทักถ่ายรูปยางนะครับ แล้วก็ทักมาถามเจี๊ยบได้เลยว่าเอ้ยอย่างสภาพอย่างเงี้ย พี่ต้องเปลี่ยนไหมหรืออะไรยังไงนะครับ ถ้าสภาพอย่างนี้ผมว่าไม่น่ารอดนะครับผมโอ้โหนี่เลย เปลี่ยนยางนะครับอยู่ที่ 2,700นะครับ แล้วก็ โดนค่าขนส่งไม่อีกนะครับผมโอ้โหผมว่า 500 800ต้องมีแน่นอนครับ ถ้ายังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียหลายซ้อนหลายต่อนะครับผม